ครับสวัสดีครับ วันนี้มาเรามาที่อู่ช่างเสริฐครับมาดูอาการของเจ้านมเย็นครับผม ครับสวัสดีครับช่างเสริฐ
ครับสวัสดีครับ
ช่างเสริฐทำอะไรนี่
ทำเครื่องคูโบต้า
เอ้า อันนี้สูบเดียวก็ซ่อมแล้วบ่
ซ้อมครับหมดครับ
<laughs> ซ่อมหมดเลยนะ
ซ้อมหมดเลย
แม้แต่กระทั่งไอ้อะไรนะเต็นท์เนาะเต็นท์ก็ยังรับทำแล้ว
อืม ทำ
เออ
เรา
รถมีปัญหาอะไรครับแมคโครไม่มีแรงเรียกใช้ได้ช่างเสริฐแต่ไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่านะนี่ต้องโทรคุยกันเองครับ
รู้สึกว่าจะยากนะทุกวัน
<laughs> รู้สึกว่าจะจะยากช่างเสริฐว่ารู้สึกว่าจะยาก
ยากยากขึ้นทุกวันแล้วครับ
เพราะเพราะมีหลานด้วย
มีหลานน้อยเลย
เออนี่แหละ ถ้าถ้าภาษาเขมรก็สแลงโกนมาเบาสแลงเจ้ามาเดอะนี่แหละครับ นี่คำสุภาษิตเขาว่างั้นแหละ แต่มาดูนมเย็นครับเดี๋ยวดูช่างเสริฐซ่อมรถไปก่อน เดี๋ยวนมเย็นก็ช่างเสริฐบอกว่าทำเสร็จแล้วทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ลองแล้ว
นี่ครับ โอ้สูบเดียว สูบเดียวก็ทำอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้านมเย็นกันก่อนนมเย็นเสร็จแล้วครับเข้าเกียร์ได้ปกติแต่เกียร์จะแน่นมือหน่อยเนาะน้อยช่างเสริฐเนาะ เกียร์มันจะแน่นมือหน่อยครับเพราะ มันเฟืองมันเดี๋ยวขับไปมันก็เหมือนเดิมแหละครับมันก็หลวมเหมือนเดิม อ่ะ มาดูนมเย็นดูเจ้านมเย็นกัน เดี๋ยวมาถามช่างช่างป๊อป
มันแคบด้วยแล้วก็มันเป็นเสื้อมีเนียมกลัวว่า มันจะแตกเอง
ครับ
เพราะว่ารถมันแรง
เนาะ
เอาเอาลูกยางรองแหละเนาะ
เออ
ครับเอาแบบช่วงล่างเอา
ลูกยางรองเอาอ่า
นะรอชมครับว่า
อันนี้
ช่างเบลจะออกแบบมายังไงครับ อันนี้ให้โจทย์ไปแล้ว ช่างเบลจะตอบโจทย์ได้หรือเปล่า นี่ตัดเรียบร้อยครับ
ใส่ช่วงล่าง ช่วง
เจาะอยู่ครับ
ช่วงนี้ แต่ตอนนี้เราจะใส่แบบแปะข้างหรือว่าเจาะภาษี
จออะไรมันแน่นกว่าถ้าเชือกมันขาด
เจาะเลย
อืมไม่ไม่ เจาะ มันจะมีแบบแปะข้างๆกับว่าแปะตัวข้างล่างเลย ถ้าถ้าแปะข้างล่างมันอาจจะง่ายกว่าเพราะว่า เราอัดยกเข้ายกออก เจาะรูตรงนี้ได้เลย สีข้างล่าง
นี่เราก็จะมาทำตัวแบบ ไอ้ รับเกียร์เนาะเขาเรียกว่าตัวรับเกียร์ใช่ไหม ตัวรับเกียร์
นี่เอาโซ่จับได้ไหม เอาโซ่คล้องไว้เลย
<laughs> อันนั้นแหละตัวปัญหาใหญ่เลยดาวโซ่สั่นไปสั่นมาทะลุหมด เราจะมาให้ช่างวิเคราะห์และ
โซ่ก็ใส่แค่พวกเข้ากลางนะพวกนี้ต้องใส่เป็นลูกยาง
ดัดดัดแปลงรับเกียร์
จัดไปช่าง
เพื่อ เพื่อช่วยไอ้กันไม่ให้ แท่นแท่นเกียร์มันขาดบ่อย ใช่ไหม
ครับ
อ่า
ซับแรงกระแทก
นั่นแหละก็เรียกว่าซับแรงกระแทกครับ แล้วก็
ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่า แต่ก็ลองทำดู
ได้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 อย่างเยอะเลยแหละ
แต่ผมเหมือนเคยเห็นหกล้อคันหนึ่งทำอยู่นะ
ใช่ได้ได้ได้
แต่เขาจับ เขาน่าจะโล่งมั้ง แต่เขาจับข้างบนนี่แหละ ผมผมเคยเห็นอยู่
บาง
อืม
บางคันเขาก็มีตัวรับเหมือนกับตัวข้างบนนี่แหละเนี่ยเขา
ครับ
ทำแบบเนี้ยแล้วก็ใส่ลูกยางรับเอา
เออ นั่นแหละ
ครับผมก็เคยเห็นเขาทำอยู่แต่ผมผมก็ผมก็มาเห็นคันนี้อ้าวมันไม่มีเนี่ย เลยว่าเอออ่ะไป มันไม่เกินความสามารถของช่างหรอก ช่างทำได้อยู่แล้ว เพียงแต่จะ
นอนคิดก่อน
หา
เออ
ไม่ไม่ต้องนอนคิดหรอกครับ
หืมทำไมอะนั่งคิด
เขาต้องหาเหล็กขั้นแรกเขาต้องหาเหล็กมาก่อน
อ๋อ เหล็กก็เหล็กพวกนี้แหละนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเหล็กนี้นะ
ใช่ไหม อืม
ตายแล้วทำไมมีจะมีอะไรรองถ้าเอาเหล็กตัวนี้
อ้าว ตายแล้ว
ตัดไม่ใส่
ไปซื้อไหม โอ้
เหล็กจ้างเยอะแยะ
<laughs> เหล็กช่างเยอะแยะอีกแล้ว
ตัดเอาเลยนั่นน่ะ เลาะคัสซีมาทำเลยนะนั่นน่ะ
เหล็กช่างอีกแล้ว
เออ
เหล็กช่างอีกแล้วนะ
อืม เลาะคัสซีมาทำเลยนั่นน่ะ
เออ
อืม
แต่ถ้ารองได้มันก็ดีมันมันเวลาเวลานั่นมัน
ดีเพราะว่าเกียร์มันไม่มีไม่มีอะไรช่วยเลยอ่ะเนี่ยเกียร์
มันไม่ค่อยสั่น ใช่ ใช่นั่นแหละ
ใช่ มันช่วยนู่นเครื่องเนี่ย
อืมไอ้นี่มันรับเครื่อง
ถามว่ามีแท่นเกียร์ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีครับ
แท่นเครื่องเลย
ใช่
นั่นแหละ
ก็คือเขาประกอบ
แต่ว่ารู้อยู่ว่าญี่ปุ่นเขาทำมาแค่วิ่งล่อง
ใช่เขาไม่ได้มาขนดิน
เขาก็เลยไม่ได้ทำ
อ่าเขาไม่ได้รับแท่นเกียร์ไง
รับแท่นเกียร์ ถามว่าคนไทยดัดแปลงทำได้ไหมได้
ได้ คนไทยเก่งอยู่แล้ว
อืม
เขาเรียกว่าวิศวะไทย
ถูกแล้วที่ที่ ที่เอ่อคุณคอมเมนต์มาว่าเอ้ยมันก็ไม่คุณพวกคุณเอารถพวกนี้มาทำมันก็ไม่ถูกอยู่แล้ว
ได้ใช่ใช่
ใช่ถูก
ถูกของเขาอ่ะ
อืม พวกเราก็เลยต้องแบบหาวิธี
ต้องมาต้องมาหาวิธีมาดัดแปลง
ดัดแปลงทำให้มันเออใช้งานได้จริงแบบอืม
อืมใช่ หัวสมองคนไทย
พอเราใช้มาแล้วมันเฮ้ย
เออมันไม่ work
ไม่ไหวจริงๆใช่
เออเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยน
เพราะว่ามันเป็นรถล่องถูกถูกแล้ว
เพราะเวลามันเออ
ถูกของคุณแหละ
อืม เวลามันติดแต่ละทีกระชากในเครื่องมันสั่นใช่ไหม
ใช่คือคนไทยอ่ะ เอามาทำเป็นรถดำมันไม่ไม่ถูกต้อง
อืม <laughs> เออ
เราก็จะดัดแปลงทำให้มัน คงทนหน่อย
ให้มันให้มันทนให้มันทน
ใช่
นะช่างไปหาเหล็กอยู่หาเหล็กมาวางมั้ง
ผมดู เพราะฝั่งนี้มันแคบหน่อย
เผาท่อหรอกเนี่ย
เดี๋ยวผมจะหลบเอาหลบเข้าเดี๋ยวจับเข้า
นั่นแหละ นี่เห็นไหมเหล็กมาแล้วนี่
เออ
นี่มาแล้วหนึ่ง
นั่นแหละ
เหล็กมาแล้วหนึ่งเริ่มมาแล้ว
ไปดูสิ ไอ้เรื่องมันบางๆเลย
หืมไม่บางหรอกนั่นแหละ
ไปฉีกไหมล่ะ
หนูจะไปฉีกอะไรมันแล้ว นี่
เดี๋ยว มันมีเยอะยาก
โอ้หนาอยู่ดิ
หนาเลยครับ
แถวเลยนี่
เคยจะบางซะที่ไหนล่ะ
เออ
อืม
เกือบได้นี่เอาแก๊สเบา
อืม
แล้วก็ต้องดัดตามรูปรถ
ๆดัดใช่
ดัดดัดตามรูป
หาตรงตรง
อืม
หรือต่อเอาก็ได้
อ่า เฮียอยากได้แบบจับข้างล่างแบบนี้นะครับหรือจะแปะข้างๆแต่ถ้าแปะข้างๆมันต้องอาจจะยากหน่อยเพราะว่า มันติดพวกนี้มันต้อง
แปะล่างนะฝั่งนี้มันติดลมไงได้เยอะอยู่
เอออ่ะ
เออนี่เหล็กนี้ใช้ได้เลย
ได้
เราก็เอา
ก็เอาตัวนี้นะเอาแป้งนิดๆหน่อย
มาดัดแบบก่อนอืม
ต้องตัดแบบก่อน
อืม
เอาเล็กเส้นเล็กๆตัดก่อน
รอชมนะครับว่ามันจะใช้งานได้โอเคไหม
ได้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  ได้อยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วง
รถดินมันใช้งานหนักนะครับแรงกระชากมันเยอะ
มันมันมันเวลาเวลาเวลามันลื่นเวลามันอะไรไง
ใช่มันต้องบางทีมันต้องดิ้นอ่ะ
ใช่ต้องดิ้น
คนขับมันก็อยากจะขึ้นอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่แต่ถ้ารถแรงแต่แต่แต่คันนี้มันแรงจริงๆอ่ะ
ก็ต้องดิ้น โอ้ มันแรงเกินอ่ะเดี๋ยวผมจะถอดเทอร์โบออกแล้วเนี่ย
แต่ยัง แต่แต่ยางรถผมนี่ จมบึ๊บ คุณไปเบิ้ลขนาดไหนมันก็ไม่ไปหรอก
มันก็ ไม่ไปเลย แต่เนี่ยมันไม่หมดอ่ะ
<laughs> นั่นแหละมันไม่หมดไงมันก็เลยเลย รถผมให้แต่จมปุ๊บก็อยู่เลยคุณไม่ต้องขยับหรอก
ใช่ไหม
แค่ปล่อยคาดก็ดับแล้ว <laughs> โอ้ เอาเรามาดูอาการเจ้านมเย็นครับทำเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่รู้สึกว่ามันจะกระพือกระพืออยู่ก็เลยต้อง ทำแท่นนะครับ เสี่ยวุฒิเขาจะทำแท่นแบบรองรับเกียร์ให้มันช่วยแบบ ไอ้ถ้าไม่งั้นไอ้ไอ้ลูกยางที่รองรองเครื่อง
ลูกยางเครื่องแท่นเครื่อง
รองเครื่องรองเกียร์มันขาดบ่อยครับก็เลยต้องดัดแปลงหาไป อ่ะ
ต้องทำได้แหละ
ใช่
เอ
เดี๋ยว
ไม่เกินฝีมือคนไทยหรอกใช่ไหม
ไม่เกินฝีมือช่าง
ช่างไทยเลยสุดยอดอยู่แล้วไม่ไม่เอาน็อตเกากลางมาให้ผมนะ
<laughs>
เออลืมบอก
โอ้ลืมอ่าไม่เป็นไร
ลืมอีกแล้ว ช่างไม่มีเลยบอก
เดี๋ยวค่อยนั่น อ่า
ช่างไม่มีเลยนะ ไม่มี โอ้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาให้อยู่อีกนานอยู่ ซ่อมไอ้นั่นด้วยเด้
เอาเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม